และในวันนี้มันก็ถึงเวลาแล้วครับที่ผมเนี่ยจะมาปลูกพืชใหม่ในอีเวนต์ใหม่กัน และในอีเวนต์รอบนี้บอกเลยว่าเป็นพืชที่หาโคตรจะยากเลยนะครับ เพราะว่าในอีเวนต์รอบนี้เราต้องเอาตัว mutation ไป mutation กันหลาย ๆ รอบนะครับ และเทคนิคที่ผมใช้เนี่ยก็คือการที่ผมนะครับปลูกเจ้าตัวพวกนี้แล้วก็ไปทำการผสมรวมกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนผมเนี่ยได้มาทั้งหมด สิบแปด เมล็ดกันเลยทีเดียวนะครับทุกคน อันนี้คือผมเนี่ยทำตั้งแต่อัปเดตมาจนถึงวันนี้วันศุกร์นะครับ และวันนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มนะครับ ก็แน่นอนว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันอัปเดตแล้วนะครับ และผมเนี่ยทำได้เพียงแค่ สิบแปด เมล็ดเท่านั้นนะครับ และวันนี้ผมจะมาปลูกต้นนี้เพื่อที่จะทำให้มันติดสถานะ และเผื่อว่ามันจะติดเป็นต้นยักษ์ให้ผมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันจะติดเป็นต้นยักษ์ให้ผมหรือเปล่านะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ตอนนี้อีเวนต์ใกล้จะมาแล้วนะครับ และอีเวนต์ที่กำลังจะมาถึงก็เป็นอีเวนต์ Stormy นะครับ หรือว่าหาฝนน่ะเออนะครับอ่ะแล้วก็ผมใส่การ์ดไปเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราจะทำการรอกดน้ำยาแม่มดก่อนเลยอันดับแรกเออ น้ำยาแม่มดนี่คือผมฟาร์มมาเยอะมากนะครับ มีทั้งหมด เก้าสิบ อันกันเลยทีเดียวนะครับทุกคน เราจะรออีเวนต์มาและเราจะกดน้ำยาและเราจะปลูกไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะได้ต้นยักษ์สักต้นหรือเปล่า และติดสถานะกี่ต้นนะครับ มาเรามารอกันเลยนะครับ สองวิครับมาหนึ่งวิกดกินเข้าไปเลย แล้วเราก็ปลูกเลย มาแล้วอีเวนต์มาแล้วฮึบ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 ปลูกไปให้หมดปลูกไปให้หมด สิบแปด ต้นนี้ เราจะได้ติดสถานะกี่ต้นนะครับ แล้วเดี๋ยวผมแถมพืชอีกสักนิดนึงแล้วกันครับ ไหนๆผมก็กดน้ำยาไปแล้ว ผมจะแถม star fruit เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ สี่ ต้น และจะมีเอาอะไรแถมต่อดีว่าทุกคนคือผมเนี่ยอยากจะปลูกให้มันเยอะที่สุดนะครับ เอาเป็น King Lemon แถมไปด้วยแล้วกันนะอ่ะโอเค เราจะปลูกมานะครับ ปลูกมาให้มันครบเลยนะครับทุกคน เอ่อ เอาอะไรแถมต่อดีวะเนี่ย คือพืชของผมเนี่ย คือผมมาเก็บไว้รอหนึ่งร้อยเมล็ดนะครับ ผมถึงค่อยปลูกทีเดียวเนาะ อ่า เอาเป็นสับปะรดแถมไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าสับปะรดของผมเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลย อ่ะ เรียบร้อยครับ ปลูกครบ สามสิบห้า เมล็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า สามสิบห้า เมล็ดนี้ เราจะติดสถานะกี่ต้น มา
Okay.
ลุยกันเลย แต่ขออย่างหนึ่งนะครับ ติดสถานะแล้วเนี่ย ขอเป็นต้นยักษ์ด้วยจะดีมากๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือผมก็พยายามตามหาต้นที่มันยิงแรงๆอยู่นะครับ เพราะว่าในอัปเดตอัปเดตหน้าเนี่ย คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมี story ที่มอนเนี่ย หรือว่าตัว Brainrot เนี่ย เลือดมันจะเยอะขนาดไหน อู้แล้วติดสถานะ โอ้โหโอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นๆคุณพี่ โอ้โห ติดสถานะกระจุยกระจายเลยครับเต็มไปหมดเลยตอนนี้มีติดสถานะ frozen ด้วยนะครับทุกคนทั้งทั้งที่นี่ไม่ใช่เอ่อตอนที่หิมะตกอยู่นะครับและมีติดสถานะ foggy ด้วยนะครับหรือว่าสถานะหมอกเออเฮ้ยเราได้มาเยอะเลยนะครับรอบนี้นะครับแล้วก็มีต้นที่มันใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยด้วยนะครับเออมา star fruit ต่อเลยละกันนะครับทุกคนมาดูกันว่าเราจะติดสถานะทั้งหมดกี่ต้นนะครับเออมาลุยเลยรถปะโอ้โห ติดสถานะเยอะมากครับทุกคนเฮ้ยจริงๆคือพืชรอบนี้เนี่ยการที่เราจะปลูกให้มันติดสถานะเนี่ยมันทำง่ายกว่าเดิมมากๆเลยนะครับทุกคนใครยังไม่มีพวกต้นที่แบบว่า ดี พี เอส ดีๆเนี่ยคือผมแนะนำเลยนะคือรอช่วงระยะเวลาอีเวนต์นะครับแล้วก็กดน้ำยาแม่มดแล้วก็ปลูกทีเดียวนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำการเก็บเจ้าพวกนี้ก่อนละกันนะครับทุกคนเก็บไปก่อนนะครับคือน้ำยาแม่มดมันยังเหลือแล้วผมแบบเสียดายนะครับผมขออนุญาตปลูกเอ่อเจ้าสับปะรดเพิ่มสักนิดนึงแล้วกันนะครับไหนๆมันก็ไหนๆแล้วนะสับปะรดผมมันแบบว่าฟาร์มมาเยอะนะครับเผื่อได้ต้นยักษ์ต้นใหญ่บ้างนะครับมาโอเคสับปะรดครับเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับแล้วเราก็จะเก็บเจ้าพวกนี้มาด้วยนะครับ star fruit ไม่ติดสถานะก็มีนะครับอ่ะเก็บไม้หมดครับเก็บไม้หมดและก็ปลูกเจ้าตัวของสับปะรดไปด้วยนะครับมาสับปะรดปลูกลงไป โอเคเรียบร้อยครับปลูกเป็นที่เรียบร้อยมาแล้วเราก็รดน้ำไปเลยขอต้นยักษ์ต้นหนึ่งและติดสถานะให้ผมด้วยจะดีมากๆอุ้ยมันยังเหลือพื้นที่อีกหนึ่งอันว่ะทุกคนผมลืมปลูกโอเคปลูกไปมาลุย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 
Let's do this.
มาขอต้นยักษ์ให้ผมสักหนึ่งต้นเอ้าแล้วเดี๋ยวนะสถานะเอ่อเดี๋ยวอีเวนต์เอ่อน้ำแข็งมันมาจากไหนนะทุกคนอีเวนต์น้ำแข็งอยู่ดีมันก็มาพร้อมกันเฉยเลยนะครับหรือว่าผมเนี่ยปลูกถูกเวลานะครับ <laughs> อ่ะมาดูกันนะครับว่าเรานะครับจะได้ต้นยักษ์หรือเปล่านะครับ ขอต้นยักษ์ต้นหนึ่งจบจบไปเออโอ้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 ผุดขึ้นมาแล้วครับผุดขึ้นมาแล้วแต่ตอนนี้เหมือนจะไม่มีต้นต้นต้นยักษ์สักหนึ่งต้นหน่อยได้ไหมล่ะคือมันไม่มีต้นยักษ์ให้ผมเลยเหรอ เฮ้ย มันเกินไปบางทีอ่ะโอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนก็มีติดสถานะอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้ติดสถานะเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าพืชพวกนี้เนี่ยไปผสม mutation ให้ดูด้วยในคลิปคลิปนี้แล้วกันนะครับทุกคนเอ่อผมจะเลือกตัวที่ ดี พี เอส เยอะที่สุดสำหรับผมไปนะครับก็คือเจ้าตัวที่ติด Frozen อันนี้นะครับเป็นต้นไม้กินคนติด Frozen นะครับ ดี พี เอส อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับแล้วก็ damage เนี่ยก็อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ด้วยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมจะเอาเป็นสถานะอื่นนะครับก็แน่นอนว่าต้องหาคนละสถานะและ damage เยอะๆหน่อยนะฮะเอ่อเหมือนจะไม่ค่อยมีเลยว่ะทุกคนอ่ะมีต้นนี้นะครับที่ติดสถานะ Foggy นะครับ Foggy Foggy เออไม่ใช่ Foggy Foggy อะไรล่ะอ่ะโอเค เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับว่าเราเนี่ยมีต้นอื่นที่มันติดสถานะและ damage มันแรงกว่านี้หรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคเหมือนจะไม่มีนะครับงั้นเราจะเอาเป็นสองต้นนี้นะครับในการที่เราจะผสมรวมกันและ craft กันนะครับว่ามันจะได้ออกมาเป็นตัวที่ยิงแรงขนาดไหนกันนะครับนี่ครับฟอกกี้กับตัวของฟอร์เซนนะครับเราผสมลงไปเลยเรียบร้อยครับและเดี๋ยวเรามารอดูกันอีกสี่นาทีข้างหน้านะครับเออแล้วก็สำหรับไอ้พวกตัวพวกนี้ที่ผมแบบผสมผสมไปแล้วเนี่ยผมก็จะเก็บไว้แจกตอนที่ผมมาไลฟ์นะครับก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะมาไลฟ์ตอนไหนนะเพราะว่าผมก็ให้คำตอบไม่ได้เหมือนกันว่าผมจะมาไลฟ์ตอนไหนนั่นเองนะครับทุกคนก็ต้องรอดูกันนะครับก็กดติดตามกันเอาไว้นะครับเออหรือไม่ก็ผมเนี่ยอาจจะแบบว่าไปแจกในเซิร์ฟสาธารเล่นๆอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับทุกคนโอ้โหได้แต่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะอีกสี่นาทีนะครับเรามารอดูกันนะครับว่าพืชของเราเนี่ยจะยิงแรงขนาดไหนกันนะครับ
โอเค
Nemo Shop ทุกสิ่งที่คุณต้องการใน Grow a Garden ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง หรือแม้แต่คลาสต่างๆใน เก้าสิบเก้า วัน และอาวุธเทพต่างๆใน Hunty Zombie อ๋อและยังมีบริการ gift game pass ใน map ต่างๆด้วยนะ gift ได้ทุก map ที่ gift ได้เลยกดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ และเราก็ผสมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่า damage ทั้งหมดที่ผมทำได้เนี่ยเท่าไหร่นะครับที่แน่ๆเลยเนี่ยมันติดฟอกกี้กับตัวของฟอร์เซนแน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยที่ออกมาเนี่ยมันเป็นสามกิโลด้วยนะครับทุกคนมาดูกันนะครับว่าตัวนี้มันยิงดอกละเท่าไหร่กันนะครับปั๊บและนี่คือพืชกินคนที่ติดสองสถานะและ ดี พี เอส อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน ครับทุกคนบอกเลยว่าเป็นตัวที่ยิงแรงมากๆนะครับคือเป็นตัวที่แบบว่าสายฟรีเนี่ยเอ่อสามารถใช้งานได้เลยแหละเพราะว่าผมคิดว่าเจ้าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะยิงแรงเลยนะครับอ่ะถามว่ามันยิงแรงยังไงนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการทำให้มันเป็นเลเวลสิบให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนว่าถ้าเราทำถึงเลเวลสิบแล้วเนี่ย damage ของมันนะครับจะอยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับเราก็ยัดลงไปเลย ไปยัดลงไป โอ้โหทุกคน โอ้โห ดี พี เอส ของมันนะครับอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ที่เลเวลสิบครับอันนี้คือน้ำหนักเพียงแค่สามกิโลเท่านั้นนะครับทุกคนบอกเลยว่าโหดเอาเรื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะผสมพืชเพิ่มด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือผมเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยก็ทำแต่อีเวนต์ตรงนี้หาพืชใหม่อย่างเดียวเลยไม่ได้แบบผสมพืชไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้เลยนะครับก็วันๆก็ เอ เอฟ เค อย่างเดียวอะเอาง่ายๆนะครับอ่ะก็อย่างแรกเลยนะครับสำหรับตัวที่ผมจะมาผสมในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวของ เอ่อ King Lemon นะครับผมจะหาตัวที่ ดี พี เอส เยอะๆมาผสมกันก่อนนะครับเอ่อแน่นอนแหละว่าผมจะเอาเจ้าตัวที่ แป๊บหนึ่งนะทุกคนคือผมก็ต้องดูก่อนว่าผมเนี่ยจะเอาตัวไหนมันผสมลงไปนะครับ อ่าผมจะเอาตัวนี้นะครับที่น้ำหนัก ห้าจุดสาม กิโลและติด glow นะครับตัวนี้เลเวลสิบแล้วนะครับผมจะเอาใส่เครื่องผสมลงไปเลยนะครับทุกคนปั๊บ และเสร็จปั๊บผมก็จะเอาตัวที่ ดี พี เอส เยอะที่สุดเอ่อผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้กับไอตัวนี้เนี่ยตัวไหน ดี พี เอส มันจะเยอะกว่ากันนะครับแต่น้ำหนักเนี่ยรู้สึกว่าฝั่งตรงนี้เนี่ยมันจะเยอะกว่านะครับงั้นเอาเป็นว่าผมใส่ Frozen แล้วกันนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ออกมาเป็น ดี พี เอส เท่าไหร่กันนะครับไปเราจะมาเจอกันอีกเจ็ดนาทีข้างหน้านะครับทุกคนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการฟิวชั่นระหว่างตัวของ King Lemon ติด glow ที่น้ำหนัก ห้าจุดสาม กิโลนะครับกับตัวของเอ่อ King Lemon น้ำหนัก หนึ่งจุดห้า ที่ติด Frozen นะครับน้ำหนักที่ออกมาเนี่ยมันก็จะหายไปนิดหน่อยนะครับแต่มันก็ยังเป็นน้ำหนักที่เกินกว่าสามกิโลขึ้นไปอยู่ดีนะครับน้ำหนักที่ทำได้ตอนนี้คือสี่กิโลนะครับและติด Frozen และติด glow ด้วยนะครับ ดี พี เอส ตอนนี้ที่ทำได้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสองพัน นะครับถ้าเกิดว่ามันกลายเป็นเลเวลสิบมันก็จะยิงแรงกว่านี้มากๆเลยนั่นเองนะครับทุกคนถามว่ายิงแรงได้ขนาดไหนนั้นเดี๋ยวผมจะใส่ อี เอ็กซ์ พี ลงไปโอ้โห กว่าผมจะใส่ อี เอ็กซ์ พี จนครบอะนู่นอะ ยาวอะทุกคนรอก่อนนะ <laughs> หยอกเล่นครับหยอกเล่นคืออันนี้เนี่ยมันเป็นน้ำยา อี เอ็กซ์ พี ที่ผมเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอีเวนต์นั่นเองนะครับโดยที่ผมมีเยอะขนาดนี้ได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าผมเนี่ยวันวันหนึ่งอะปลูกแต่ต้นแคคตัสนะครับหรือว่าต้นแบบว่าเริ่มต้นอันนี้นะครับแล้วก็ตัวของสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็ไปยัดในเครื่อง อี เอ็กซ์ พี ทั้งวันทั้งคืนนะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยมีมินิ อี เอ็กซ์ พี อยู่แบบ ห้าพัน ขวดกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะอ่ะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราจะใส่ อี เอ็กซ์ พี ไปแบบดีๆแล้วกันนะเออเดี๋ยวผมแบบไม่อยากให้ทุกๆคนลองไงว่าเลเวลสิบเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับใส่ลงไปแต่ผมขอให้มันเป็นเลเวลสองก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเออขอยัด อี เอ็กซ์ พี ให้มันเป็นเลเวลสองก่อนนะครับอ่ะเพราะว่าพอมันเป็นเลเวลสองแล้วเนี่ยเราจะได้ยัดถึงเลเวลสิบได้ง่ายๆนั่นเองนะครับ ไปครับยัดไป ยัด อี เอ็กซ์ พี ไปขวด อี เอ็กซ์ พี มีเยอะนะครับมีเยอะมากอ่ะยัดไปนะครับตอนนี้เลเวลสองแล้วนะครับมาดูกันนะครับว่าพอเป็นเลเวลสิบแล้วเนี่ยมันจะยิงแรงขนาดไหนนะครับก็ยัดลงไปเลย นี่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 ครับและนี่คือ damage ที่ King Lemon ติด Frozen บวก glow ที่ผมทำได้ครับคือ ดี พี เอส อยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสองพัน กันเลยทีเดียวนะครับเกือบล้านเลยนะทุกคน เฮ้ยเอาเรื่องเอาตึงมากๆเลยนะครับแล้วผมเนี่ยก็ขอตัวไปฟาร์มพืชใหม่เพิ่มก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าพืชใหม่นะตอนนี้ของผมเนี่ยยังไม่มีต้นยักษ์ติดสถานะสักทีนะครับก็ถ้าเกิดว่ามันติดต้นยักษ์และติดสถานะแล้วเนี่ยผมก็จะเอามันมาผสมรวมกันเพื่อที่จะทำให้ ดี พี เอส เนี่ยแรงขึ้นเข้าไปอีกนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะสามารถปลูกได้ต้นยักษ์ของพืชใหม่เมื่อไหร่นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่นะครับ <laughs> แล้วก็พืชที่ผมปลูกในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้แจกในวันที่ผมมาไลฟ์นั่นเองนะครับ ก็รอติดตามกันเอาไว้นะฮะ โอเค ก็ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ก็รอติดตามกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย